นี่จะไปเขาใหญ่กันนะ อ่าผู้โดยสารพร้อม อืม
นี่แม่
หรือทิ้งไปแล้ว
เช้านะเช้าอย่างเดียว
หาใบมะนาวมาต้ม
อันนี้มื้อเย็น
สามเองนี่
สี่ เย็นนะสี่
อ่ะ
แต่เช้าเช้าเพียบเลยอะ เช้าเกือบสิบอะ
เช้าเพียบเลย
เออเม็ดเล็กเม็ดน้อยอะไรไม่รู้ เออ
อุ้ย ภาพหาดูยากครับ ภาพบรรยากาศหาดูนี่จะภาพควักแล้ว ภาพบรรยากาศหาดูยากนะครับผม เลี้ยงมือแรกเลย
อุ้ยช้าง
วัดช้างไง
ช้างมันไอ้นั่นมันตก
เรียกว่าช้างให้ เดินเก่งกว่าที่ เดินเก่งกว่าที่นี่นะ เอ่อ แก่งกระจานนะ
เต้าหู้ทอดยายตาจ้า ว้าว
เอาเต้าหู้สองชุดค่ะ
ได้ค่ะ เอาสามสิบสี่สิบห้าสิบค่ะ
เอาสามสิบก็พอ
หมดแล้วดิ
อือฮะ
พอกันเลยค่ะพี่
พี่อะไรอันนี้เลยอันเนี้ยหนู
หมด หมดแล้วเนี่ยมันจะหมดเวลาประมาณเที่ยงเที่ยงเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวของทุกวัน
อันนี้เมนูเต้าหู้ทอดนะคะ เมนูเด็ดคือขาหมูนะคะก็จะเป็น
วิทยาเรียกขาหมู
ลูก ก้อนๆกลมๆคนอยุธยาเรียกขาหมู
ค่ะ
อันนี้ค่ะพี่น่ารักมากให้ชิม น่ารักมากนี่ค่ะ
ค่ะ
เมนูขาหมู
แปดสิบค่ะ
น่ากิ
อันนั้นเต้าหู้ในนั้นให้
ค่ะเอาเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อื้อหือไก่ทอดร้านดังของชาวอยุธยานะคะ
จริงๆมันมีร้านนั่งกินด้วยนะ
ดูสิคะน่ากินมาก โอ้โห คนนั่งกินกันเพียบเลย
เอาปีก ปีกสี่ อันนี้คือข้าวเหนียวใช่จ้ะ
จัดเต็มค่ะ
โอ้โหตามหา
พี่ตั้มผ่านมาหน่อยเป็นไงครับ ไก่
เดี๋ยวออกยูทูบ
เต้าหู้ชิ้นสุดท้ายเป็นไงคะแม่
เอา
จะพูดยังไงดี จะพูดยังไงดี
พูดไม่ถูกเลยอ่ะนัว พูดไม่ถูกเลยจิ้มจิ้มอร่อยมาก
อย่าอย่าช้อนซดน้ำจิ้ม
อยากจะซดน้ำจิ้มเนี่ย
โอ้นะจุกหน้าประตูเลยนะเต้าหู้อ่ะเขาชื่อเอ้ยเขาชื่ออะไรหน้าประตูชัยนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าไปผิดร้านนะคะ
อร่อยมาก
บอกอยู่ไม่โทรมาหกโมงครึ่ง จำได้เปล่า จำได้เปล่าตอนนั้น
เล็กเกียรติเต้าหู้เดี๋ยวกัน
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอาเต้าหู้สองชุดอะค่ะ
เหลือแต่เต้าหู้ ที่สัตว์จีนเอ้ยตรุษจีนหนูหยุดหลายวันเลยนะ
มาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยส่งมาหน่อย
น้ำจิ้มเป็นไง
น้ำจิ้มเป็นไง
อันนี้สุดยอดเลยอ่ะ
เหรอ
อร่อยกว่า
เหรออุ้ยลงไปซื้ออีกไหมน้อยไปนะ
นี่ด้วยนะ
เออซื้อมาไป
เดี๋ยวลองชิมก่อนเดี๋ยวชิมก่อนแล้ว
อ้าวป๋าส่งมาหน่อยยิ้มยิ้มเฮ้ยไม่ส่ง
อะไรวะโดนเก็บภาษีก่อนเลย
พอชิ้นนึงแล้วส่งให้แม่
นี่
นี่
ไม่หรอ
ได้
ใครกินแล้วเป็นไงแม่
ก็โดนตบ
วิ่งเข้าห้องน้ำก่อนอะ ยังไม่สนหรอก
นี่นะคะที่พักนะคะ อันนี้เป็น one bedroom นะคะ ของเรา ที่พักเป็นแบบนี้นะคะ ไปดูอีกห้องหนึ่งนะแค่ อุ้ยเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก็ได้แต่ลืม อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้เป็น two bedroom อันนี้ หนึ่งห้อง แล้วก็มี ตรงนี้อีกหนึ่งห้อง ห้องน้ำอยู่ไหนเอ่ย
แต่นี่ทานได้หมดเลยเหรอครับเนี่ย
ครับผม โอ้ my god โอ้ my god อันนี้ทานได้หมดเลยนะคะนี่นะคะในตู้เย็นอะไรก็มีกินได้หมดเลยจ้า นี่มี รีวิวนะคะรีวิว อันนี้เป็นการ์เทนนะคะด้านหลังนะคะของที่พักอู้ นี่อ๋อแล้วก็อ้อมไปหา อีกหลังหนึ่งได้ก็เปิดข้างหลังไว้นะคะนี่เป็นที่พักของเรา บรรยากาศริมน้ำอย่างนี้นะคะ นี่ <laughs> เรามีคนมาเยี่ยมนะครับ โอ้โห นี่มีคนมาเยี่ยมนะคะ มั่วว่ะเนี่ยมันมั่วนะเนี่ย
ไม่หมดหรอก
หมดแล้วไงหมดฝาครึ่งแล้ว
อาแม่อาจารย์ได้กินนะ
เอาอีกแล้วไอ้ป้อมสงสัยทั้งฝาดทั้งแข็ง
ปาร์ตี้ครับปาร์ตี้มื้อเย็นนะฮะ
โยนทิ้งโยนทิ้งไปหมดแล้ว
จานเล็กจานใหญ่
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรามาเตรียมซ้อมกับการดูว่าอาหารเช้าจะเป็นยังไงเพราะว่าที่นี่เขาดังเรื่องอาหารเช้ามากดังนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนมาขณะที่เขาปิดนะคะมาซ้อมว่าเนี่ยเราก็ตักตรงนี้นะคะแล้วก็เนี่ยตักตรงนี้นะคะมื้อเช้านะครับแต่ก็ต้องถือถาดก็มาตัก ผมก็รู้แล้วดื่มทำรู้ น่าหรอพี่ปู
ยอดเราทำอะไรอ่ะ
กำลังวางแผนจะนั่งตรงไหนดีที่สุดจะได้แบบกินอิ่มกินคุ้ม ผู้ใหญ่เขานั่งสนุกเลย
เนาะอย่างนี้ได้
อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ไปดูกันดีกว่าสวยงามมากดู โอ้โห นี่นะครับบรรยากาศข้างหลังที่พักของเรา อากาศตอนเช้าที่เขาใหญ่อากาศดีมากเลยนะตอนนี้สิบกว่าองศาเองจะมีหมอกจางๆนะครับอยู่ที่บนผืนผิวน้ำสวยมาก สดชื่น ถ้าเป็นรถเราก็ไปส่งที่ร้านอาหารอยู่ รับเลยค่ะ นมครกหมดนะคะนมครกกำลังอยู่บนเตานะคะ เคาน์เตอร์นี้เป็นโจ๊กกับข้าวต้มนะฮะ อืม กรอบ นี่ก็เป็นเคาน์เตอร์นะ อืม
เสื้อละไม่ใช่เสื้อดำ
นี่เมนูแนะนำค่ะ
มันเป็นไอ้อ้วนเสื้อแดง
กล้องหน่อย